สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาวันหยุดพี่น้อง เบิ่งเมนูวันหยุดครับวันนี้ เมนูวันหยุดของเรานะครับ กินคนเดียวนะครับ <laughs> น้องๆ เขามากินแล้วนะครับ มีพิเศษนะครับ มื้อนี้พิเศษ สับปะรดของเรานี่เองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สับปะรดถูกนะครับ บักนัดถูกแล้วพี่น้อง สามหัว 50 บาทครับ เราก็เลยฝานแค่สองหัวนะครับผม เหลือไว้กินหัวหนึ่งนะครับ เหลืออีกไว้อีกครับ ต่อไปหัวหนึ่ง บักนัดนี่มีประโยชน์นะครับผม สับปะรดมีประโยชน์นะครับ ช่วยในการย่อยอาหารนะครับผม คนจีนนี่เขาถือมากๆ เลยครับ คนจีนนี่เขาติถือประมาณว่า ถ้าหลังกินข้าวรับประทานอาหารเสร็จนี่ ได้สับปะรดสักชิ้นสองชิ้นนะครับ แต่ว่าท้องว่างๆ อย่ากินนะครับ บ่แนะนำครับผม เฮ็ดให้กัดลำไส้เนาะ บักนัดนี่ก็เสียอย่างเดียวครับ เสียอย่างเดียวคือกินน้ำบ่แซ่บนี่ครับผม <laughs> กินน้ำบ่แซ่บนี่เองนะครับผม วันนี้เมนูของเราครับผม ต้มไข่ครับ หรือว่าไข่ต้มนี่เองนะครับผม มันบ่ได้แช่น้ำเย็นครับ ปอกบ่สวยงามปานใด ที่ขาดไม่ได้คือปลาแดกบองพี่น้อง ปลาแดกบองครับ ปลาแดกบองของเฮาครับผม ซื้อเขาครับผม ปลาแดกบองครับ ซื้อเขาครับ มีโครงการอยู่ว่าสิซื้อมาเฮ็ดเองอยู่ เอ้ย หว่านปลามาเฮ็ดเองอยู่นะ มีโครงการอยู่ เบิ่งระยะเวลาอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม มื้อเช้านี่สิรินๆ มาหน่อยหนึ่งครับผม ตามไปด้วยผักชีลาวนะครับผม ผักชีลาวเราก็เก็บมาเองจากสวนนะครับ เป็นช่อดอกแล้วนะครับผม ตามไปด้วยพริกสดครับผม อันนี้พริกจากสวนนะครับ พริกจากสวนเขา พริกมันบ่ทันแก่ครับ พอดีๆ เนี่ยครับผม กลิ่นหอมหินๆ พี่น้อง โอ้ย กับปลาแดกบองคักเลย บักเขือคืนเนี่ยครับนี่ บ่แม่นบักเขือเปราะเด้ มะเขือคืนนะครับผม มะเขือคืนนะครับ มะเขือคืน นี่มะเขือเทศครับผม มะเขือเทศตรงนี้ ช่วงนี้มะเขือเทศก็ถูกอยู่นะครับผม แต่นี่จากสวนของเรานะครับผม จากสวนของเราเนี่ยมันกินกับปลาแดกบองครับ กินลูกสดนะครับผม มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ วันหยุดกินผู้เดียวครับพี่น้อง น้องๆ เขาก็มานะครับผม น้องๆ เขาบอกว่ากินแล้ว บางคนก็บ่กิน บางคนก็กิน อยากกินเบียร์ครับผม บักพริกหน่วยพี่น้อง หักโปะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลนะครับผม หักพริกหน่วยครับ พริกหน่วย กับปลาแดกบองพี่น้อง ปลาแดกบอง ปลาแดกบอง ปลาแดกบองนี่เฮ็ดสุกก็ได้ครับผม สุกแล้วนะครับผม ตามมาพี่น้องเลย มา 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 กินนำกันครับ ไผบ่ทันกินข้าวเที่ยงข้าวสวยก็มาเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้อง อื้อหือ หอมมีหินครับผม บักพริกสดๆเนาะเก็บมาบางหันนี่ครับบักพริก หอมมีหิน ผักชีลาวครับ ม้วนลงไป แล้วเดี๋ยวไม่แซ่บครับม้วนเนาะ ครับผม นี่ครับอาหาร ครับพี่น้อง มะเขือเทศครับ มะเขือเทศไต้หวันนี่มี3,000เดียวครับเดี๋ยวนี้กินสดก็แซ่บผม เดี๋ยวนี้มันถือกับตลาด พอดีของเขาออกพอดีครับผม กินสดครับ คนไต้หวันเขามาจะผัดใส่ไข่เนาะ ยามมาถือเขาผัดใส่ไข่โดด ยามมันแพงเลย3 หน่วย100นะครับผม ตรงนี้คือ น้อง มะเขือเทศหรือมะเขือเขี้ยนี่เองนะครับผม พริกหน่วยราดลงไป ครับผม ราดลงไปมะเขือเทศกับพริกหน่วยปลาแดกบองครับโอ้ย จำปากของข้ามน้อง ครับครับ อันนี้กินกับข้าวกับข้าวกันเนี่ย กินกับข้าวกับโอเคเด้อครับผมลองมึงเด้อผู้ใดบ่เคยเนี่ย ส่วนมากสวเลยมักสิกินกับข้าวเด้อครับ หวานนะครับนี่ บางนัดบ้านเขานี่หวานบ่ตาวเด้อครับ ตามันตื่นเนาะฝานเปลือกออกกับตาวแล้วนะครับ ลองมันเด้อครับกินกับข้าวครับผมแซ่บ ผู้ใดบ่ลองบ่ฮู้ครับบ่ให้เพิ่นกินจะฟ้อมตายครับผม นี่ครับผมบางนัดกับข้าว มันเรียกน้ำลายดีนะครับผม แซ่บพี่น้องครับ มาอย่างนั้นครับ แซ่บครับผม โอเคคุยไปเลยบอง เคยกินบ่พี่น้องบ่ได้เคยกินมาเลย แซ่บเพื่อครับ นี่ครับผู้ใส่แรงงานทั้งทีเลยครับผม วันนี้ ช็อตเด็ดครับผมช็อตเด็ดช็อตเด็ด ไข่ต้มของเรานั่นเองนะครับ คุยไปแดกบองบะพริกหน่วยกลับมาพร้อมผม ไข่ต้มนะครับต้มไข่นี้เองนะครับผม แซ่บครับกินไข่บำรุงไข่ครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องครับแซ่บครับผม แซ่บเดี๋ยวลองเด้อพี่น้องลองเด้อ เฮากินบ่หลายแต่ว่าผักเฮามีผักครับ ม่วนเลยเนี่ยเป็นต้นๆเลยเนี่ย หอมนิดๆพี่น้อง บักพริกหน่วยครับ พริกหน่วยสดๆปลอดสารพิษครับผม มาแซ่บพี่น้องแซ่บ ก็ถือว่า มาเฮ็ดงานเมืองนอกกินกับข้าวนู่นนี่นั่นนี่บ่ได้ครับผม เฮาอยากอันใดก็เฮ็ดกินน่ะเนาะวันหยุด บ่ได้ไปหาปลาครับผมอากาศมืดครึ้ม ผักชีลาวสดๆครับโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงครับ ผู้ใดมาทดลองลองเด้อครับหนุ่ม แต่ว่าผมกินลองมึงแล้ว บักนัดบ้านไต้หวันนี่แซ่บครับผมกรอบหอมหวานฉ่ำครับผม จากบ้านเฮาก็ต่างกันหลายครับต่างกันเลยผมบอกต่างกันหลาย ผมเคยถามครับผม เคยถามมันว่า เขาพัฒนาสายพันธุ์นะครับผม นี่พี่น้องบักเขือคืน บักเขือคืนเพาะได้ครับ อันนี้บ่หึ่นนะครับผม บ่หึ่นปานใดนะหึ่นอยู่แต่บ่หึ่นปานใดครับผม บักเขือคืนครับปลาแดกบองครับ ปลาแดกบองราดลงไปพี่น้อง สดพี่น้องสดโอ้ย กรอบดีครับ กรอบดีครับ ยอดอ่อนเด้อครับหนึ่ง ผักชีลาวของเรายอดอ่อนๆแซ่บครับผม แซ่บพี่น้องแซ่บ มามาพี่น้องมาเนาะ ปลาแดกบองยังครับผม ของแซ่บอยู่หม่องปลาแดกบองเนี่ยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับนี่ครับ ชีวิตการอยู่ต่างประเทศครับผมใส่แรงงานเนาะ บ้านเฮาบ่ได้อยู่นี่พี่น้อง มาหาเงินหาทองเนาะ มาหาเงินหาทองก็สู้กันไปครับได้พอประหยัดได้ก็ประหยัดครับผม ได้พอปลูกได้ก็ปลูกกินเนาะครับ ส่วนมากจะกินของถูกครับผมจะบักนัดช่วงนี้ถูกครับผม ต่อไปก็นานี่เป็นนาบักนัดครับผมนาบักนัดเสร็จแล้วก็จะเป็นนาบักม่วงครับผมบักม่วงยังเป็นดอกอยู่ครับแต่วันม่วงยังเป็นดอกเพราะท่านมีม่วงครับผม ปานเฮาไหว้หมดแล้วก็จะมีดอกครับเลยคุยที่มีสุกเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม คือสำหรับการอยู่กันกินครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมครับผม